ร้านในตำนานอายุกว่า 80 ปีแล้ว
นั่นไง
นานมากก๋วยเตี๋ยวตำลึง
ค่ะ
ร้านเขาเขาบอกน้ำ
ตำลึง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 พอพอพอ
ตะลึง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 โอ้ยากก็เคิมไปกับเขาเป็นน้ำซุปแล้วเขาบอกว่า
ร้านนี้ดัง
ตำลึงหายากจะใส่
อร่อยข้าวแกงก็อร่อยมากคือเป็นแบบรสชาติแบบไทยแท้ๆเลย
นี่ร้านประจำฉัน
ร้านก๋วยเตี๋ยวตำลึงนายอ้วนบางขุนนนท์ค่ะ
แล้วเราเปิดมา 80 กว่าปีแล้วครับ แต่เริ่มต้นจากขายก๋วยเตี๋ยวในคลองนะครับคุณปู่ผมขายก๋วยเตี๋ยวในคลอง เมื่อก่อนขายก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำธรรมดาเนี่ยนะครับ แล้วลูกค้าที่อยู่ในคลองอ่ะเขาเอาตำลึงมาให้ใส่ แต่หลายท่านก็เอาผักอย่างนู้นอย่างนี้มาให้ใส่ แต่ว่าที่ลงตัวคือตำลึง ก็เลยเป็นต้นเหตุที่เราเอามาเป็นชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวตำลึงนายอ้วน แต่ว่านายอ้วนเนี่ยไม่ใช่คุณปู่นะครับ เป็นรุ่นที่สองคือรุ่นคุณลุง
เป็นร้านเก่าแก่ย่านบางขุนนนท์เปิดขายมานานกว่า 80 ปีแล้วนะคะ
หยิบบัตรคิว
ร้านจะเด็ดเรื่องก๋วยเตี๋ยวตำลึงใช่ต้องหยิบบัตรคิวจ้ะ แล้วก็เมนูข้าวแกงก็ดี มีให้เลือกเยอะมากรวมๆแล้วกว่า100เมนูทั้งต้มผัดแกงทอด รวมทั้งขนมหวานไทยๆก็มีอีก ใครที่จะมาทานนะคะ อย่างเมนูข้าวแกงเนี่ยไม่ว่าจะนั่งทานที่ร้านหรือซื้อกลับบ้าน
อยากกินอ่ะ
ต้องหยิบบัตรคิวเท่านั้นนะจ๊ะ ไม่งั้นไม่ได้ทานสำหรับเมนูเด็ดในส่วนของข้าวแกงยกให้เลย แกงเขียวหวานเนื้อแกงเขียวหวานไก่ ไข่พะโล้ เทโพหมูสามชั้นห่อหมกปลาช่อนต้มกะหล่ำเจ
โอ้ยเขียวหวาน เนี้ยต้มอย่างเงี้ย
เอ
ใช่บูม
ชอบมาก
อ
ปลาดุกผัดพริกแกง หมูสับทอด หมูสะเต๊ะและหมูปิ้ง
ว่าแล้วอยากไปกิน
หลากหลายเนาะ แต่ที่พลาดไม่ได้เลยต้องเป็นก๋วยเตี๋ยวตำลึง ที่บอกว่ามีทั้งต้มยำเย็นตาโฟก๋วยเตี๋ยวแห้ง
ใช่ค่ะ เด็ด
และต้มเลือดหมูจริงเขาบอกเขาใส่ตำลึงจริง
เขาใส่ตำลึงจริงๆ
ๆ ไม่ใช่ตำลึงปลอมนะ
มีที่ไหนใส่ตำลึงปลอม
มี
ตำลึงจริง ๆเขาเขียนแล้วเครื่องแน่นมากน้ำซุปดีมากเขาบอกอย่างนั้นส่วนราคาก๋วยเตี๋ยวเริ่มต้นที่
จริงเหรอ ต้มยำ
50 บาทค่ะข้าวราดแกงเริ่มต้นที่ 30 บาท ส่วนขนมหวานยังมีอีก ฟักทองแกงบวช แกงบวชเผือก เต้าส่วนข้าวเหนียวดำเปียกอยากกินทุกอย่างเลยอ่ะ
เฮ้ย ฉันไม่ได้ไปมาสัก
พิกัดร้านไปกันเถอะ ถนนบางขุนนนท์บางกอกน้อย เปิดทุกวัน 7 โมงเช้าถึง 4